คนที่ถูกหมากัด ไม่ได้เป็นโจรผู้ร้ายหรือขโมยเสมอไป คนที่ไว้ผมยาว ก็ไม่เสมอไปว่าจะเป็นศิลปินทุกๆคน อาจเป็นเพราะอคติ จึงทำให้เรามองคนอื่นไปในทางที่ผิด มีหญิงสาวสองคนนั่งร่วมโต๊ะเดียวกันเพื่อดื่มกาแฟในร้านริมทาง หญิงสาวที่มาทีหลัง วางร่มอิงไว้ที่โต๊ะ จากนั้นก็ลงมือดื่มกาแฟ ที่พนักงานนำมาเสิร์ฟ หลังจากหญิงสาวคนแรกดื่มเสร็จ เธอก็ยิ้มให้เพื่อนแปลกหน้าร่วมโต๊ะ จากนั้นเธอก็หยิบร่มติดมือ แล้วเดินจากไป สาวเจ้าของร่มตะโกนตามหลัง คุณคะนั่นมันร่มของฉันนะ หญิงสาวที่หยิบร่มของคนอื่นไป หันกลับมามองเจ้าของร่ม หน้าของเธอแดงและร้อนเผา ขอโทษจริงๆค่ะ ดิฉันลืมไปว่าวันนี้ ไม่ได้เอาร่มมาด้วย ขอโทษอีกครั้งนะคะ แล้วเธอก็เดินจากไปด้วยความอาย เธอเห็นท้องฟ้ามืดครึ้ม ก่อนเข้าสำนักงาน เธอจึงแวะซื้อร่มที่ร้านสะดวกซื้อ และไม่ลืม ที่จะซื้อเผื่อลูกสาวอีกหนึ่งคัน บนรถเมล์ขากลับบ้าน เธอได้พบกับหญิงสาวคนเดิมเมื่อเช้า คนที่เธอหยิบร่มของหล่อนไป หญิงสาวคนเมื่อเช้าสบตามองมาทางเธอ แล้วจู่ๆหล่อนก็เอ่ยขึ้นว่า แอบตีเนียน หยิบร่มของคนอื่นมาได้ไม่น้อยเลยละสิวันนี้ เธอยกร่มในมือขึ้นมอง ร่มสองคันนี้ดิฉันซื้อมาจากร้าน ไม่ได้แอบตีเนียน หยิบของของใครมาสักหน่อย หล่อนยิ้มยันที่มุมปาก กระซิบกับเพื่อนของหล่อน พร้อมกับบุยปากมาทางเธอ มันทำให้คนในรถต่างก็มองเธอเป็นเสมือนเป็นคนขโมยร่มไปเสียแล้ว